สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ย้ายทัพมาเข้าค่ายแล้วครับ แปลงข้าวน้อยเสร็จแล้ว มาขึ้นแปลงเข้าค่ายครับ มื้อนี้สิมารีวิวอุปกรณ์ขึ้นแต่งต้นทุเรียน ตัวผมเองนี่แหละ <laughs> มึงกันเด้อ มีอย่างแน่ ก็คือ เลื่อยครับ เลื่อยตัดแต่งกิ่งครับ เข็มขัด ก็คือ เลื่อยตัวนี้มีเข็มขัดครับ ตัวนี้มีอะไร ตอนที่เฮาขึ้นต้นทุเรียนนะครับ ไปทำงานอยู่คนเดียว เพื่อนๆ อาจจะอยู่ห่างๆ กันนิดนึง เฮาควรจะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ ช่องนี้ผมจะเก็บหูฟังครับ เป็นหูฟัง แล้วก็จะมีมีดครับ แล้วแต่ผู้ใดจะใส่มีดหยังครับ แต่ว่ามีดพับผมบ่ได้มา ผมก็เลยเอาอันนี้ บ่ล้นนะครับ คีม คีมมีหน้าที่ไว้เฮ็ดหยังครับ เดี๋ยว ขอเก็บกระเป๋าเข้าที่ก่อน เก็บกระเป๋าเข้าที่ก่อนครับ คีมมีหน้าที่ เฮาขึ้นไปทั้งต้น เชือกขาวเฮาที่มัด เชือกใหญ่เฮาที่มัดกิ่งไว้ หรือมัดดึงยอดดึงต้นไว้ มันเกิดปมแน่น แน่น กิ่งทุเรียนมันหนีบเชือกครับ มันแน่น เฮาจะทำการแกะ การแก้ การตัด แล้วก็พกเชือกขึ้นไปนำ เอาไปไว้ถ้า ยาวตัดสั้นต่อครับ เดี๋ยวใส่ครับ แล้วก็มันจะได้มัดกิ่งใหม่ๆ อยู่ ประมาณต้นละกิ่ง หรือต้นละสองกิ่ง หรือบางต้นก็เขาถึงมัดไว้แล้วก็บ่ได้มัดอีกครับ บ่ได้แก้ไข เชือกก็ใส่ครับ คีมมีหน้าที่ให้หนัง ฟังทางแหลม ไว้ถ้าแงะ ไว้ถ้าเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป งัดงัดงัด ตัวนี้ก็ไว้ถ้างัด ทางนี้ก็ไว้ถ้าคาบ คาบดึง แก้ปมเชือกครับ แก้ปมเชือกที่มันแน่นครับ มันจะมีทางแบน ผมจะทำแบนๆ ไว้ครับ ไว้ถ้าจิ้มเปลือกทุเรียน ไว้ถ้าแก้ปมเชือก อันนี้ทางแหลม ก็ไว้ถ้าแก้ปมเชือก เสียบเข้าไปแล้วงัด แล้วก็นึกออกว่าประมาณนั้นครับ เชือกคีมครับ โอเค แล้วก็ไปมึงเกลียวครับ เกลียวหรือว่าเกลียว ล็อกให้เรียบร้อยครับ ควรจะใส่ที่มันยืดหดได้ ถ้าเราบ่ใส่เกี่ยวที่ยืดหดได้ เราจะใส่ด้ามไม้ไผ่ที่ว่า มันมีด้ามสั้นแล้วก็มีด้ามยาวอันนั้นอันตรายครับเกะกะ เกะกะเราก็อันตราย เกี่ยว ควรจะทำให้เป็นหู มีเชือกไว้นิดนึง ไว้ถ้าไปคล้องครับ ไว้ต่อไปคล้องกับกิ่งเพื่อป้องกันเกี่ยว จะหล่นลงมาใส่เฮาหรือหล่นลงมาใส่คนทางล่าง หรือหล่นลงมาว่าถือไผคมมันปักลงดิน ไปโดนหินแบบนั้น เสียหายครับ มันใจ เฮ็ดให้การทำงานเฮาคันเกี่ยวมันบ่คมนี่มันเฮ็ดบ่ม่วนเฮ็ดบ่มอนเฮ็ดบ่ราบรื่นอ่ะ มันแบบหนหวยครับหนหวย มันหนหวย ครับก็คือนี่เกี่ยวครับยืดได้หดได้ครับ ผมใส่เกลียวประมาณ4 เมตรครับ ท่อนนี้คือ2 เมตร ยืดหดได้ก็จะเป็น4 เมตร ก็ซึ่งพอดี พอดีพอเหมาะกับการ ใส่เกี่ยวเชือก เกี่ยวเชือกฟาง แต่งกิ่งแต่งแขนง พอดีครับ นิยมใส่เกี่ยวท้องนี้ครับ เพราะว่า งอนนี่ ถากได้ดันได้ เกี่ยวทรงนี้นิยมใส่เกี่ยวเชือก เกี่ยวแขนง แล้วก็แต่งดอกด้วยครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับสวนทุเรียน ห้อยผมตัดปลายออกปลายมันยาวเกินครับ ในเมื่อมันยาวเกินทำให้การเกี่ยวการกระชากของเรามันติด อันนี้มันสั้นลงมานิดนึง เกี่ยวบ่ขาด ก็คือให้มันกระเด้งออกได้บ่ต้องให้มันไปติดข้าหนีบกิ่งไม้ไว้ เฮ็ดห้องงัดไปงัดมาน่ะบางที่ปลายเกี่ยวหักครับ อันนั้นแล้วแต่คนจะเฮ็ดได้ครับ หมวกครับ หมวกสำคัญครับขี้ฝุ่น อยู่ข้างบนจะลงมาครับ แว่นตาก็แล้วแต่คนจะถนัดหรือบ่ถนัดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือโทรศัพท์ ไปเชื่อมต่อฟังหูฟังกับเพลงครับ แล้วก็ เราทำงานคนเดียวบนต้นไม้บนที่สูงคือมันอันตรายครับ โทรศัพท์ควรจะพกติดตัว ไม่ควรจะไว้บนรถหรือใต้เบาะรถ เวลาคุณจะพลาด คุณตกคุณร่วงลงมาสติ คุณต้องหยิบโทรศัพท์ออกมา ติดต่อใครก็ได้ คุณควรจะพกโทรศัพท์ไว้ด้วยนะ อันตรายครับ การขึ้นต้นไม้ผมทำงานขึ้นกับต้นไม้ตลอดเนี่ยหุ่นดีๆผิวๆ หุ่นผิวแบบเนี้ย โอ้ยขึ้นต้นไม้ดีครับ ลิงบักโกกไงก็ว่า <laughs> เฮ้ยเมียผมว่าลิงไง ครับตามนั้นโทรศัพท์ควรจะพกใกล้ตัวนะครับ ให้ทันท่วงทีการใช้งาน เราทำงานอยู่คนเดียว เพื่อนร่วมงานเราอาจจะอยู่อีกมุมหนึ่ง มันบ่มีผู้ใดไปขึ้นต้นเดียวกันทุกคนหรอกครับ มันก็จะมีถ้าต้นใหญ่เราประเมินว่าเราจะได้ใช้เวลาโดน ก็อาจจะพกขวดน้ำขวดน้อยๆไปแต่กินจักเทียนึงขึ้นไปน้ำโทรศัพท์เนี่ยก็คือสัมภาระแบบนี้ครับ ขาดบ่ได้คือโทรศัพท์นี่แหละครับ รองเท้าครับ บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่หรือบางคนก็ใส่แตะถุงเท้าครับ ประมาณนี้ ไปดูบนต้นเลย ต้นนี้ ให้ผลผลิต ประมาณ60ลูกครับ ประมาณ60ลูกฟังบ่ผิด60ลูก เส้นผ่าศูนย์กลาง ของลำต้น ประมาณนี้แหละครับ ที่ผมบอก60ลูก60ลูกนี่คือตะเบอร์สวยเด้ตกใส่บ่มีเลย ถ้ากระรอกบ่ไปแหนน้ำไว้ ถ้านอนบ่ไปใต้ผิวไว้คือบ่มีตกใส่ครับ ผมเห็ดทุเรียนมีแต่ ABC ครับ ABC ลูกที่ว่ามันบ่ถึง2โลเนี่ยโลหาเนี่ยแทบจะบ่ให้เหลือไว้ผมจะเกี่ยวทิ้ง เพราะว่ามันไปเพิ่มต้นทุนเฮาต้องฉีดยาเฮาต้องไปมัดไปโยงไปเต้าอีกหลายเรื่อง เฮาแฝนทั้งต้นผมเอา ABC อย่างเดียวครับ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับโชคดีทำงานให้มีความสุขทุกคนนะครับผู้ใดที่เขามามึงคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน ให้มีความสุขให้มีความสนุก กับตัวเอง กับสิ่งที่ทำในปัจจุบันนี้ ทำให้ดีที่สุด ด้วยความเป็นห่วงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ